สวัสดีจ้าพี่น้องเจ๊ดวงกาได้ เอาข่าวทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้องทางล่าสุดเนาะที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่ากรณีที่ หากเรารู้สึกเติมเต็มในตัวเองอยู่แล้ว หากเรารู้สึกสมบูรณ์และไม่ขาดอะไรไป นั่นอาจจะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เราเปิดใจได้ยากมาก ขึ้นก็ได้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าลองคิดง่ายๆถ้าชีวิตมันดีอยู่แล้ว เฮาคงบ่อยากเสี่ยงรับผู้ใดเข้ามาว่าซั่นถ้าสิมีทั้งที่ก็ต้องมั่นใจ ว่าดีกว่า อยู่ผู้เดียวเพิ่นว่าแบบนี้ ไม่งั้นไม่มีดีกว่านะบอกเลยว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นทางโพสต์ที่ทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้โพสต์ไว้พี่น้อง หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านโพสต์เท่านั้นล่ะพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะเพิ่นก็ว่าอั่นใช้ชีวิตโสดให้คุ้มเพิ่งจะยี่สิบสี่เองยาวๆไปค่ะว่าซั่นว่า บางท่านบอกว่าสามสิบต้นๆค่อยว่าอีกทีนะครับ อยู่เป็นโสดไปก่อนใช้ชีวิตวัยรุ่นบ้างว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกโสดดีแล้วถึงจะเหงาบ้างแต่วิธีแก้เหงามีเยอะแยะ สามสิบก็ค่อยมีแฟนใช้ชีวิตวัยหนุ่มให้เต็มที่ว่าซั่นว่าอันนี้ก็เป็นทาง เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง จริงที่สุดพ่อไก่ใช้ชีวิตวัยรุ่นทำงานให้เต็มที่ไปก่อนจ้า ถึงเวลากสิมาเองจ้าว่าซั่นว่ารอเลือกได้อยู่แล้วว่าซั่นที่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเนาะก็สิก็พอสิฮู้อยู่ล่ะพี่น้องว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพิ่นเป็นคนขยัน ก็คือ พัฒนาชีวิตเจ้าของมาตลอดบ่เคยหยุดพัฒนาชีวิตมาทำแต่งาน บ่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นคือจั่ง คนอื่นเลยพี่น้อง สู้ชีวิต ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนคือแบบว่าสุดๆแล้วชีวิตเพิ่นน่ะ แล้วพอมามีครอบครัว ก็เต็มที่กับชีวิตครอบครัวแบบว่า ยังบ่ทันละได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น เต็มๆคือจั่งคนอื่นเลยพี่น้องก็คือ พี่น้องบางท่านก็เลยอยากให้บอสบิ๊กนี่ใช้ชีวิตวัยรุ่นซะก่อนอิหยังประมาณนี้พี่น้อง ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ใช้ชีวิตโสดให้มันคุ้มก่อนใช้ชีวิตวัยรุ่นให้เต็มที่ ทำงานหาเงิน เก็บเงิน ให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปณตอนที่มีคนเข้ามากะ จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งณตอนนี้ก็คือแบบว่าก็ใช้ชีวิตโสดไปก่อนอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าวันนั้นมาถึงเนาะ จิตใจ พร้อมแล้ว หรือทุกอย่างพร้อมที่สิ รับ อีกคนหนึ่งเข้ามาก็จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สิสร้างครอบครัวใหม่ให้มันมีความสุข ก็บ่สายพี่น้องว่าบ่นั่นล่ะพี่น้องเจ๊ดวงก็ได้อัปเดตข่าวสู่พี่น้องฟังไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ถ้ามีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้จ้ามื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เจ๊ดวงไว้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า